ได้เวลาเป่าเค้กไปปลายโอดิโอแล้วทุกคน แล้วใดๆคือแบบ คนโก้เขาก็มีเค้กของเขามาให้ด้วยนะ เค้กที่เขาซื้อเองอะมาให้ไปปายด้วย น่ารักเนอะ แล้วใดๆคือร้องเพลงแบบ จริงๆอะน่าจะร้องฉันนภาเนอะ บุ๋มว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ทำไม Happy Love Day ทำไมไม่ติดลิขสิทธิ์ งงเหมือนกัน นั่นแหละ ไม่รู้สิ นั่นแหละ น้องก็ร้องHappy Love Day เอ็นดูอ่ะ คนโก้เขาร้องให้ไปโอดิโอ แล้วมีเค้กให้เพื่อนเป่าด้วย น่ารักมาก ข้างๆเสมอ เอาซิเขียนหน้าเค้ก คือแบบ ทุกครั้งที่นุกอวยพรหรืออะไรแบบเนี้ย นุกจะมีคำนี้ตลอดเลย คือข้างๆเสมอเนี่ย คือจะอยู่ข้างๆเสมอตลอด ไม่ว่าจะอยู่ในการ์ดหรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีตลอด มันน่ารักมาก ไม่รู้บอกเลยเมื่อคืนนี้ ดีงาม
เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองและกับคนที่อยู่บนเวทีด้วยจ้า
I say
ลอง I say ต่อไปจะเป็นการซูเปอร์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่ครับผม
เซอร์ไพรส์มึงก็หามบอกผู้อื่นเขาบอก
เอา
ต่อไป
เวลาต่อจากนี้เราจะเป็นการเซอร์ไพรส์
ว้าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ด้วย
ใครที่เกิดในวันนี้ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นฮะยกมือขึ้นเลยฮะ
ใครไม่เกิดแล้วยกมือขอให้ผัวทิ้งเมียทิ้ง
ว้าหนึ่งสอง
เป็นการเซอร์ไพรส์กับป๊ายปายโอริโอ
ใครไม่เกิดแต่เจิดเกิดครับ
ว้า วันนี้ก็เป็นวันของเจิดแล้วกันนะฮะ เอาไหมเอาไหมเอายังเนี่ย
อยากจะขอพรจากฟ้าทุกท้องนภา เธอนั้นโดนบันดาลลงมาให้เธอสุขใจ แต่เธอที่รักและเป็นคนของหัวใจ
ใครมีแฟลชก็เปิดใช้กันได้นะฮะ เปิดใช้กันได้นะฮะใครที่มีแฟลช
มองไม่เธอเก็บไว้ให้นานเท่านาน ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอได้เห็นฉันขอเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้เธอช่วยกันร้องดังๆมา One two three four Happy Love Day baby I love you ฉันจะข ยเคียงคู่จับมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to you ฝากเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอ เสียงมือ ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอได้เห็นฉันขอเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ
หน้าเวที
ให้เธอ
ร้องช่วยกันดังๆจ้าป้า
ช่วยกัน Happy love day Happy I love you
Love you ฉันจะคอยเคียงคู่จับมือเดินไปด้วยกัน
ดังกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ ว่าไง Baby I love you Happy birthday to you ฝากเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ หนึ่งรอบ Happy love day baby I love you
ฉันจะคอยเคียงคู่จับมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to you ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ เราจะได้เป้ามือได้เลยมา